บ้านหลังนี้สร้างเสร็จแล้วก็ส่งมอบไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสมาเปิดบ้านแล้วก็พาชมห้องนอนต่างๆ ในบ้านหลังนี้ให้ดูนะ แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานหรือว่ารูปแบบหน้าตาต่างๆเนี่ยอาจจะดูว่าอาจจะไม่ได้เหมือนของแบบบ้านรักซะทีเดียวเนาะเพราะว่ามีการปรับเรื่องของฮวงจุ้ยด้วยนะครับฮวงจุ้ยเนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดู detail ในตัวบ้านกันนะ ให้ข้อมูลบ้านหลังนี้ก่อนนะครับ ใช้รหัสแบบ 2BR 23092 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำหน้ากว้างของตัวบ้านนะครับอยู่ที่ 11 เมตร ลึกจากหน้าบ้านถึงหลังบ้านอยู่ที่ 12.5 เมตรนะครับพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านทั้งหมดอยู่ที่ 248 ตารางเมตร กับงบก่อสร้างนะครับ 4.5 ล้านบาท แต่ว่างาน detail ที่เขาจะเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจาะทีละจุดเลยว่าเขาเพิ่มอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกันเลยนะครับ อันดับแรกก็คือตัวประตูหน้าบ้านครับทุกคนประตูที่เป็นประตูไม้มีการปรับเปลี่ยนขึ้นมานะครับ ตรงนี้ลูกค้าทำไปอีกประมาณ 50,000 กว่าบาท แล้วก็ชุดตัว digital door lock ตรงนี้อีกประมาณ10,000กว่าบาทนะครับ สามารถเพิ่มเติมได้ออกแบบได้ตามความต้องการของลูกค้าเลย แล้วก็ส่วนของตัวนี้ตัวเสาหน้าบ้าน ตอนนี้จะไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมที่ทุกคนเคยเห็นทั่วไปนะมีการลบมุมหน่อย น่าจะเป็นหกเหลี่ยมนะ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็โทนสีลูกค้ามีการปรับเปลี่ยน เยอะมากๆ มีหลายโทนสีด้วยในตัวบ้าน เดี๋ยวเราค่อยไปดู detail ในตัวบ้านกันครับ โถงรับแขกเขากว้างมาก แต่ว่าเขามีการแบ่งโซนที่เป็นโซนประตูหน้าบ้าน และก็โซนนั่งเล่นตรงนี้ งานออกแบบในโถงรับแขกนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ เรื่องของฝ้าเล่นสเต็ปอย่างที่โถงนั่งเล่นฝั่งนู้น ก็มีฝ้าเล่นสเต็ปเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ใส่เป็นเรียกว่าไม่ได้ทำเป็นหลุมนะแต่แค่เป็นสเต็ปเฉยๆเนาะแล้วก็มีโคมซาลาเปาไฟดาวไลท์นะครับฝั่งนี้เหมือนกันเล่นสเต็ปเป็นรูปหัวใจนะแล้วก็ใส่โคมซาลาเปาไว้ตรงกลางตรงนี้ครับดูสวยงามมากๆ มีช่องแสงธรรมชาติตรงนี้ด้วยนะช่องแสงธรรมชาติช่วยเพิ่มในแสงธรรมชาติในช่วงกลางวันเนี่ยให้บรรยากาศภายในตัวบ้านมันดูโปร่งมากขึ้น เดี๋ยวในอนาคตลูกค้าอาจจะติดตั้งเรื่องของผ้าม่าน ติดตั้งผ้าม่านเข้ามาผ้าม่านแบบโปร่งแสงผ้าม่านแบบทึบแสงเข้ามาช่วยเพื่อลดอากาศร้อนหรือว่าเพิ่มความเป็นส่วนตัวเวลาเราใช้งานด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันที่อยู่บริเวณของโถงทางเดินตรงนี้ดีกว่าเนาะ ตรงนี้นะครับจะเป็นห้องเก็บของนะปกติเราจะเห็นว่าห้องเก็บของมันจะอยู่บริเวณของใต้บันไดเนาะใช่ครับตรงนี้คือห้องเก็บของใต้บันได แต่บันไดไม่ได้อยู่ตรงนี้ บันไดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของ เก็บของได้ เก็บพวกอุปกรณ์ต่างๆ ที่ซ่อนสายตาจัดระเบียบบ้านให้เป็นระเบียบมากขึ้นด้วย ฝั่งนี้มีโซนของห้องครัวที่เป็นห้องครัวแบบโต๊ะทานข้าว6ที่นั่งนะ ตัววัสดุตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนดูนะครับ วัสดุอลูมิเนียมตรงนี้ตัวบานเปิดตรงนี้นะครับ เรามีการอัปเกรดขึ้น อัปเกรดให้วัสดุมันมีความหนาขึ้น แล้วผิวสัมผัสเนี่ยจะเป็นผิวซาร่า ผิวซาฮาราก็คือมันจะเป็นคล้ายๆแบบเม็ดทรายครับเวลาเราสัมผัสลงไปเราจะรู้สึกเลยว่ามันจะเป็นเม็ดๆและสีที่เราเห็นครับมันจะเป็นแบบดำด้านปกติเราเห็นอลูที่มันเป็นดำเงาใช่ไหมตรงนี้เป็นดำด้านแล้วมีผิวสัมผัสที่เป็น texture เวลาเราสัมผัสลงไปจะไม่ลื่นด้วยนะครับดูมีมิติลูกเล่นมากขึ้นด้วยอันนี้เราอัปเกรดให้นะมีความหนามากด้วยนะครับแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างดีเลยนะ เวลาเราปิดเราเปิดตรงนี้ smooth มากเลยนะครับอ่ะตรงนี้เป็นห้องนอนนะ งานออกแบบของเขา ก็จะมีเรื่องของกระเบื้องแหละก็คือใช้เป็นโทนสีเดียวที่ด้านนอกเนี่ยจะเป็นลายหินอ่อนเนาะแต่ตรงนี้เขาจะใช้เป็นโทนสีเดียวเลยครับออกแบบได้ตามความต้องการของลูกค้าเนาะด้านบนก็ใส่เป็นโคมซาลาเปาไฟดาวไลท์นะครับตรงนี้เปลี่ยนโทนสีได้นะอาจจะเป็น warm เป็น cool เป็น warm light ทำได้หมดเลยนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับก็ใช้เป็นบัวกันเปื้อนช่วยลด ความเสียหายเวลาเราทำความสะอาดอย่างเช่นกวาดบ้านถูบ้าน สีผนังตรงนี้จะได้ไม่เป็นรอยนะครับเราจะไม่ต้องซ่อมสีบ่อยๆเนาะเดี๋ยวไปดูห้องครัวกันว่างานออกแบบเขามีอะไรบ้างแต่ที่สำคัญนะห้องครัวนี่จะเห็นชัดแน่นอนนะ สำหรับห้องครัวนะครับผมอยากแนะนำเลย คือด้วยครัวที่มันติดกับตัวบ้านเนี่ยลูกค้าบอกว่า เราต้องการให้ครัวมันแยกออกจากตัวบ้าน
เริ่มแรกเจ้าของบ้านดูเรื่องของฮวงจุ้ยไว้ ทาง owner เองก็อยากจะให้ตัวผนังของห้องครัวกับตัวบ้านเนี่ยแยกออกจากกัน สถาปนิกก็เลยออกแบบให้ตัวบ้านมีบล็อกช่องลม และส่วนเพดานด้านบนเนี่ยเขาก็เจาะเป็นช่องแสงธรรมชาติ ด้วยแสงที่มันตัดผ่านกลาง และลมที่ไหลผ่านอยู่ตลอดเวลา เปรียบเสมือนว่าตัวบ้านกับห้องครัวเนี่ยแยกออกจากกันจริงๆ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการออกแบบที่เรื่องของโครงสร้างเราทำได้ไหมทำได้นะแต่ว่ามันจะติดเรื่องของงบประมาณที่มันอาจจะเพิ่มสูงขึ้นไปตัวบานเปิดตรงนี้เขาบอกว่าไม่อยากใส่ธรณีเลย เราก็ทำให้มันเสมอพื้นเลยนะครับตรงนี้ชุดครัวบานเปิดตู้แขวนต่างๆก็สามารถเลือกได้ออกแบบได้ตามความต้องการลูกค้าโทนสีด้วยนะครับตัวซิงค์ล้างจานตัวนี้เป็นแบบ2หลุมอยู่กับตรงที่มันเป็นช่องระบายอากาศด้านนอกมันทำให้อากาศมันโฟลว์เวลาเราทำครัวหรือว่าเราใช้งานเนี่ยกลิ่นอับต่างๆมันจะได้ไม่รบกวนกับโซนครัวด้วยช่วยระบายอากาศในห้องครัวนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่ายังไม่ได้เป็นห้องน้ำก็คือห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะเขาจะไม่ใส่ฟังก์ชันห้องน้ำในห้องนอนทุกห้องนะครับตรงนี้ก็เป็นโถงที่ใช้งานได้อาจจะเก็บของหรือว่าอะไรต่างๆอาจจะมีเครื่องซักผ้าก็ได้แล้วแต่การออกแบบของลูกค้าตามการใช้งานแล้วพอมันเป็นช่องลมใช่ไหมช่องลมจากด้านนอกตรงโน้นอ่ะมันก็จะทะลุออกจากฝั่งนี้เลยครับออกนอกตัวบ้านไปเลยนะตรงเนี้ยเขาทำออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับก็อย่างที่บอกแหละเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยเนาะ คือบันไดเนี่ยจะถูกมาติดตั้งอยู่ข้างบ้านตรงนี้ซึ่งตัวหน้าบ้านของเขาก็จะหันหน้าไปฝั่งนู้นปกติเราเห็นว่าหน้าบ้านจะติดถนนใช่ไหมไม่ใช่ครับเขาต้องการให้จุดนี้เป็นจุดโชว์ของตัวบ้านซึ่งในอนาคตลูกค้าจะติด chandelier ด้านบนตรงนี้เวลาเราใครขับรถผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นจุดโชว์ของตัวบ้านได้ดีเลยนะครับตรงนี้เนาะเป็น double space นะโถงสูงโปร่งนะครับแล้วก็ connect กับห้องนอนฝั่งนี้ด้วยนะครับตัวบันไดมันจะเป็นคอนกรีตแต่ว่าตัววัสดุปิดผิวตรงนี้เราใช้เป็นพื้นไม้สำเร็จเข้ามาติดตั้งให้ นอกจากด้านล่างเนี่ยเขาจะมีห้องนั่งเล่นแล้วด้านบนเขาก็ใส่เป็นห้องนั่งเล่นเหมือนกันก็คือตรงนี้นะครับ ห้องนั่งเล่นในชั้นบนเนี่ยมีระเบียงนะ มีระเบียงด้านนอกด้วยแต่เป็นระเบียง service ที่เราไม่สามารถออกได้คือไม่ได้เน้นใช้งานที่จะออกไปด้านนอกนะครับ เราจะเปิดประตูตรงนี้ จะบอกว่าประตูก็ไม่ใช่เป็นหน้าต่างครับเป็นหน้าต่างบานผลัก แล้วก็อาจจะติดตั้งแอร์ด้านนอกติดตั้งแอร์อะไรต่างๆเพราะว่าบล็อกแอร์เขาอยู่ตรงนี้ เราติดตั้งแอร์ด้านนอกเวลาช่างมาล้างแอร์ก็สามารถออกจากทางนี้ออกจากหน้าต่างตรงนี้ไปเลยนะครับเป็นระเบียงที่ไม่ได้เน้นใช้งานตรงนี้สามารถมองลงไปที่โถงบันไดได้ด้วย หรือจะปรับเป็นห้องนอนก็ได้ในอนาคตแล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นห้องนอนชั้น2อีก1ห้องก็คือหลังนี้เขาจะมีอยู่3ห้องนอนนะครับด้านบนมีการติดตั้งไฟดาวไลท์ให้ครบหมดแล้วแล้วก็มีโคมซาลาเปาเหมือนเดิมนะครับโทนสีลวดลายกระเบื้องต่างๆก็ใช้ในโทนเดียวกันในชั้น2นะจะใช้เป็น APC ลายไม้ทั้งหมดนะครับด้านข้างก็ติดบัวกันเปื้อนเรียบร้อยหมดแล้วมีจุดปลั๊กให้จุดสัญญาณโทรทัศน์ ไม่มี นะครับหลังนี้ไม่ได้เพิ่มเติมในส่วนของสัญญาณโทรทัศน์อาจจะใช้ที่เป็นสมาร์ททีวีก็ได้ใช้ระบบ Wi-Fi Connect Wi-Fi ดูโทรทัศน์ใช้สัญญาณ Wi-Fi อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องพระนะครับลูกค้าออกแบบให้เป็นห้องพระเลย แต่ว่าเห็นบอกว่าแกมีแผนว่าอยากจะ built-in นะในส่วนของโต๊ะหมู่บูชาต่างๆอันนี้เวลาเราส่งมอบบ้านนะเราอยากให้ทุกคนดูเวลาเราเปิดออกมาปุ๊บ นี่เห็นไหมแล้วเป็นกล่องเก็บกุญแจแบบนี้เลยนะ ให้ไปทั้งชุดเลยครับไม่ต้องมาหิ้วแบบพวงกุญแจหลายๆดอกอย่างตรงนี้เป็นห้องพระไม่ได้เน้นใช้งานอะไรมากก็มีช่องแสงธรรมชาตินะครับก็เป็นแค่บานเดียวเท่านั้นไม่ได้แบบเน้นใช้งานอะไรสีประตูของห้องพระกับห้องนอนเนี่ยจะใช้คนละโทนกันเลยนะ ก็เป็นห้องนอนที่สามารถวางเตียงขนาด5ฟุต6ฟุตได้สบายนะครับแต่ไม่ได้มีห้องน้ำในตัวแต่ห้องน้ำอยู่ไหนล่ะห้องน้ำอยู่ด้านนอกครับเดี๋ยวผมพาไปดู ตัวนี้จะเป็นระเบียงหลังบ้านนะครับด้านบนมีงานเพิ่มเติมในส่วนของหลังคาโพลีนะเขาจะเป็นหลังคาที่เป็นลักษณะแบบเป็นลอนเป็นหลังคาโปร่งแสงแล้วก็เป็นลอนแต่ว่าไม่ใช่หลังคาใสนะครับจะเป็นแบบขุ่นๆให้แสงมันลอดผ่านเข้ามาได้เวลาเราใช้งานกลางวันตรงนี้มันก็จะได้ไม่ร้อนด้วยเมื่อกี้เนี่ยเราดูที่โซนครัวใช่ไหม พอโซนครัวมันจะมีงานแสงที่เป็น lighting อ่ะมันส่องลงไปเราใช้เป็นกระจกครับแต่ว่ากระจกตรงนี้เป็นกระจก temper นะ กระจกนิรภัยนะครับมันจะได้ไม่เป็นอันตรายแล้วเวลามันแตกมันจะได้ไม่เป็นอันตรายหรือว่าบาดมือเราแล้วฝั่งนู้นเนี่ยก็ เป็นช่องแสงเหมือนกันเขาทำเป็นบล็อกแก้วครับอันนี้ เป็นบล็อกแก้วเลย เพราะว่าด้านล่างตรงนั้นน่ะเขาทำเป็นกระจก temper แล้วเนาะตรงนี้ก็แบ่งเป็นบล็อกแก้วเล็กๆให้แสงมันลอดผ่านเข้าไปได้นี่ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ master ซึ่งห้องน้ำจะมีแค่ 2 ห้องเท่านั้นก็คือชั้น 1 กับชั้น 2 นะครับ มีโซน shower ที่เป็นอ่างแช่ตัวกั้นโซนเปียกโซนแห้งด้วยผนังแบบนี้นะครับผนังคอนกรีตเลย และโซนทำธุระส่วนตัวใช้กระสุขภัณฑ์แบบชิ้นเดียวนะ มีช่องวางของให้แบบเยอะมากอะ่ะ เลือกวางได้เต็มที่นะครับ ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ที่เป็นเคาน์เตอร์ปูนนะ ตรงนี้นะครับไม่ได้มีช่องเก็บของด้านล่างเนาะ แล้วก็ตัวกระจกที่ใช้งานก็เป็นแบบโค้งมนดูมีความเป็นโมเดิร์นด้วยนะครับ หลังนี้ใช้รหัสแบบ 2BR 23092 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ พื้นที่ใช้สอย 248 ตารางเมตร หน้ากว้างของตัวบ้านอยู่ที่ 11 เมตร ลึก 12.5 เมตรนะครับ ในงบก่อสร้าง 4.5 ล้านบาท ซึ่ง 4.5 ล้านเนี่ยเป็นงบใน การออกแบบนะ แต่ว่ามันก็จะมี detail ต่างๆ ที่มาเพิ่มเติมในหน้างานเนาะ อย่างเช่นประตูไม้ที่เราเห็นไว้เมื่อตอนต้นใช่ไหมประตูไม้ก็มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเงินเข้าไป แล้วด้านบนตรงนี้ก็มีงานเพิ่มเติมที่เป็นหลังคาโพลีเพิ่มเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่า ราคาพร้อมก่อสร้างที่ 4.5 ล้านบาท ถ้าใครสนใจแบบบ้านหรือกำลังมองหาบริษัทที่รับเหมาก่อสร้างเนี่ยสามารถทักเพจบ้านรักได้เลยนะ รอรับงานทั่วประเทศสำหรับหลังนี้สร้างที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ สามารถไปดูผลงานเก่าๆของเราได้นะว่าจะสร้างทรงไหนแบบไหนในช่อง YouTube Facebook TikTok Instagram สามารถเข้าถึงได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ วันนี้ผมกับทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ